พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่เรามานั่งสวดมนต์ไหว้พระ ทำให้มีสติ ทำให้มีสมาธิในการสวดมนต์สาธยายมนต์ การสวดมนต์นี้ไม่ใช่ว่าพระคาถาให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพ ท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์เณรหรือใครก็ตาม เมื่อสมัยพุทธกาลนั้นเราต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าวันละ2 ครั้ง ตอนเช้าก็เข้าเฝ้าเพื่อฟังโอวาท ตอนเย็นก็ต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังโอวาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมาฟัง ไม่ใครทำดีใครเข้าโบสถ์กัน มันต้องสวดสาธยายจะประการใดแต่คำสวด ของเราที่เราสวดไปนั้นเป็นธรรมะ เป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายจังสวดมนต์ทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นหันตทานภิกขโวอามันตยามิโยขยวยะธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถาตี นี่เราต้องสวดทุกวัน เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตเป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้า นี่ชัดเจน เราต้องการให้มีสติ พระพุทธเจ้าเราจึงได้หันไปหาพระอานนท์ศรีอนุชาก่อนที่เสด็จดับขันธ์ปณิพานเป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้าย นี่แหละอานนท์ศรีอนุชาสังขารกำลังเสื่อม ลงไปแล้วสังขารหมดสภาพแล้วค่อยๆเลื่อนแล้วก็ค่อยเสื่อมไปแล้วก็จะหมดไปในที่สุด
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง